อาจารย์รัฐมนตรีวัฒนธรรมกับนายกรัฐมนตรีคือคนเดียวกันมีคำสั่งจากศาลให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีจะกระทบกับตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมด้วยไหมครับในความเห็นของอาจารย์ครับ
ผมเห็นว่าไม่กระทบนะครับก่อนอื่นต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเราดูจากคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ชัดเจนว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะครับไม่ได้กำหนดให้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยมัน มีการยื่นไปเฉพาะตำแหน่งที่คุณแพทองธารดำรงอยู่นะครับก็คือเป็นนายกรัฐมนตรี ประการที่สองเนี่ย ก็คือการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันเป็นเพียงแค่มาตรการชั่วคราวนะครับในระหว่างที่รอกระบวนการในการพิสูจน์นะครับว่า เข้าลักษณะต้องห้ามนะครับตามมาตรา164วงเล็บ4วงเล็บ5หรือไม่นะเพราะระหว่างนี้ก็ต้องถือว่า คุณแพทองธารยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับยังไม่ได้ขาดคุณสมบัติใดๆทั้งสิ้น นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพอสิ้นกระบวนการในการพิสูจน์แล้วเนี่ยแล้วพบว่า มันเข้าเหตุตามวงเล็บ4วงเล็บ5เนี่ยก็จะทำให้คุณแพทองธารต้องพ้นจากตำแหน่งนะครับแล้วในตำแหน่งอื่นๆที่ดำรงอยู่เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นผู้ที่ขาดคุณสมบัติทั้งหมดนะครับเพราะว่าวงเล็บ4วงเล็บ5เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของคนที่เป็นรัฐมนตรีนะครับนะไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีได้เลยพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการใช่ครับแยกเป็นสองส่วน
ครับ คืออาจารย์แยกเป็นสองส่วน แยกเป็นสองส่วนส่วนที่เป็นคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ควรจะเฉพาะเจาะจงเฉพาะความเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าศาลบอกพ้นจากตำแหน่งนายกเนี่ยอันนี้ก็ยอมรับว่าก็จะมาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณสมบัติมันใช้เหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ครับตามที่ศาลสั่ง ใช่ครับคือตอนนี้มันอยู่ระหว่างกระบวนการตรวจสอบนะถ้าเราจะใช้มาตรฐานทั่วไปในทางกฎหมายเหมือนกับคนที่ถูกฟ้องในคดีอาญาเนี่ยมันก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมครับเพราะว่าศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษาว่าคุณกระทำความผิดใช่ไหมนะเช่นเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าใช้หลักในทางกฎหมายเดียวกันว่าคุณแพทองธารเนี่ยกำลังเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบเพราะแล้วเนี่ยคุณสมบัตินะครับก็ยังมีครบถ้วนถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดศาลวินิจฉัยว่า คุณไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือคุณฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยนะครับเพราะเท่ากับว่าบุคคลคนนี้ก็จะมีคุณสมบัติแบบนี้ติดตัวไปตลอด ใช่ไหมครับก็เป็นรัฐมนตรีไม่ได้แล้วเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้แล้วคล้ายๆคุณเศรษฐานะครับแต่ระหว่างนี้ต้องตีความว่าศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งไหนนะครับเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาใช่ไหมครับในกระบวนการตรวจสอบก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนั้นแต่ก็ตามผมก็จะว่าก็คงมีคนไปยื่นใช่ไหมครับเพื่อให้ศาลวินิจฉัยว่า
ครับ
จะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีอื่นด้วยไหมซึ่งก็เป็นไปได้นะครับหมายความว่ามันก็เนี่ยมันก็รัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีช่องให้คนไปยื่นได้ไม่ยากใช่ไหมครับไปตีความก็
ให้ตีความ
สุดท้ายเนี่ยศาลต้องวินิจฉัยอีกซึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าศาลวินิจฉัยว่าโอเคก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีทุกตำแหน่งแล้วกัน นะครับก็เป็นไปได้นะ
อาจารย์ผม
ครับเป็นไปได้แต่ว่า ระหว่างนี้เนี่ยต้องถือว่าหยุดเฉพาะตำแหน่งนายกนะครับ
ครับผมถามแบบประชดเลยนะสมมุติว่า บ่ายที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการประชุมครม.นัดพิเศษเรียบร้อยแล้ว เขาก็แต่งตั้งรองนายกภูมิธรรมให้เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรี ที่บอกว่าจะถามแบบประชดก็คือเอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็สามารถแต่งตั้ง นางสาวแพทองธารขึ้นมารักษาการเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะสิเพราะว่าเขาสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกแต่เนี่ยในฐานะรัฐมนตรีวัฒนธรรมแค่ขึ้นมารักษาการนายกสมมุตินะถ้าตีความกันแบบนี้
โดยส่วนตัวไม่ได้นะครับผมคิดว่ามันคงเป็นอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าคือจริงๆแล้วสาระสำคัญเนี่ยมันคือปฏิบัติหน้าที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกตัวจริงหรือว่ารักษาการนายกเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ
อ๋อ ครับ ฉะนั้นการเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมแล้วจะขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่นายกเนี่ยอันเนี้ยจะไปเข้าขัดคำสั่งศาลแล้ว
ก็ไม่ได้ ใช่ใช่ครับคำสั่งศาลใช่ครับครับ
โอเค ซึ่งโอเคอันนี้ถามประชดเฉยๆเขาไม่ได้ทำแบบนั้นอยู่แล้วนะคือเป็นรองนายกภูมิธรรมที่ขึ้น มารักษาการแทนในมุมมองทางวิชาการอาจารย์ก็เป็นท่านหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญมาตลอดนะนี่ผมตั้งหัวข้อว่าศาลรัฐประหารครับยืมมาจากหนังสือของอาจารย์ปิยบุตรที่ก็เคยเขียนเรื่องนี้นะแล้วอาจารย์มุนินก็เป็นคนที่มีแนวคิดที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ตลอดเนี่ยตั้งแต่วันที่รับคำร้องแล้วก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่จนถึงเนี่ยอาจจะมีอะไรตามมาอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับ
ครับ คือจริงต้องแยกเป็นสองส่วนอย่างนี้นะครับผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยไอ้กลไก ที่ให้อำนาจศาลเนี่ยหรือองค์กรในการยุบพรรคการเมืองหรือว่านะครับถอดถอนรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยมันเป็นกลไกที่แปลกประหลาดนะครับแล้วมันมีผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อระบบการเมืองและระบบกฎหมายนะครับต้องยอมรับอย่างนี้ว่า ศาลเนี่ยใช้อำนาจที่เขาเขียนที่เขาให้ไว้ในรัฐธรรมนูญ นะครับแต่โดยตัวศาลเองเนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าศาลที่ใช้อำนาจเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่ารู้สึกว่าตัวเองก็ใช้อำนาจตามที่กฎหมายกำหนดถูกไหมครับ ก็กฎหมายเขียนให้อำนาจอ่ะใช่ไหมเพราะแล้วฉันก็ใช้อำนาจตามนี้อ่ะคนก็ยื่นคำร้องมาทุกอย่างก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหมดแล้วผมอาจจะคิดในแง่ดีอย่างนี้นะครับสันนิษฐานในแง่ดีว่าศาลอาจจะคิดว่าก็ฉันก็ทำหน้าที่ตามกฎหมายแล้วก็มีเจตนาดีต่อบ้านเมืองอ่ะใช่ไหมฮะก็ใช้อำนาจตามกฎหมายแล้วก็หรืออาจจะคิดไปไกลหน่อยเหมือนที่ตุลาการบางท่านบอกว่ากำลังช่วยแก้วิกฤตทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ภายใต้กรอบนะครับของบทบัญญัติกฎหมายซึ่งศาลก็อยากคิดแบบนั้นนะครับนะซึ่งถามว่ามีอะไรผิดไหมที่ศาลคิดแบบนั้นหรือทำแบบนั้นก็ว่าอาจจะไม่ผิดตามกฎหมายนั้นๆแต่ถามว่าหลักการของกฎหมายนั้นๆหรือระบบแบบนั้นเนี่ย มันควรจะเป็นไหมนะครับในคือเราต้องถามตัวเองว่าเราโอเคไหมกับการที่เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยพรรคการเมืองใหญ่ถูกยุบนายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งนะครับโดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับไม่มีในประเทศไหนแล้วครับที่เรียกตัวเองว่าเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีการยุบพรรคการเมืองนะครับที่มีสมาชิกมีสสเนาะแล้วก็มีการถอดถอนรัฐมนตรีบ่อยขนาดเท่าของเราเนี่ยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเกิดเราพอใจเราก็จะอยู่อย่างนี้นะครับก็คือทุกๆปีเนี่ยก็จะมี
นายกพ้นไปพรรคการเมืองถูกยุบ
นายกรัฐมนตรีใหม่ ไม่ได้พ้นเพราะลาออกหรือว่าต้องรับผิดชอบทางการเมืองนะแต่พ้นไปเพราะศาลสั่งให้ออกอย่างเงี้ยถามว่า มันเป็นยังไงในความรู้สึกเราผมคิดว่ามันไม่ตลกหรอกครับคือชาวบ้านเนี่ยคนต่างชาติมองเราเป็นเรื่องตลกนะบ้านเราเนี่ยเกิดอีกแล้วเรื่องนี้เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วนะแต่ว่าเราเองเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นความชินชาที่เราไม่ควรจะรู้สึกชินชานะครับเพราะถ้าถามผมเนี่ยต้องแยกอย่างนี้ก็คือว่าหนึ่งเนี่ยผมมองว่าศาลทำหน้าที่ คิดแบบในแง่ดีนะศาลก็ทำหน้าที่ตามกฎหมายหรือตามอำนาจที่เขาให้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยแต่ว่าอำนาจเหล่านี้มันไม่ควรจะมีอยู่แล้วคือมันไม่ควรจะมีศาลหรือองค์กรใดที่มีอำนาจ มากมายมหาศาลขนาดนี้จนกลายเป็นว่า คือถ้าพูดเนี่ยในทางปฏิบัติก็คือเหมือนกับเป็นองค์กรเหมือนเป็นพรรคการเมืองที่มีเสียงมากที่สุดในสภาเลยที่สามารถที่จะเปลี่ยนนายกได้ตลอดใช่ไหมครับ
อืม ครับ
นะคือมัน การใช้อำนาจแบบนี้ที่รัฐธรรมนูญให้เนี่ยมันมีผล มหาศาลมากต่อการเมืองอ่ะ ใช่ไหมครับมันเปลี่ยนนายกได้เปลี่ยนรัฐมนตรีได้บ่อยมาก นะครับเพราะ ระบบแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นไม่ควรจะมีนะครับแต่ถามว่าการตรวจสอบรัฐมนตรีหรือการตรวจสอบนายกมันควรจะมีไหมก็มีได้แต่ถามว่ามันต้องใช้ศาลไหมมันอาจจะมี กลไกอื่นใช่ไหมครับวิธีการอย่างอื่นนะครับกลไกของสภาเองกลไกของประชาชนประชาชนประท้วง
อืม
รัฐบาลยังไม่ไว้วางใจหรือว่าจะมีองค์กรอิสระอื่นๆนะครับมันก็อาจจะมีได้แต่ถามว่ามันควรจะอยู่ในมือขององค์กรเดียวก็คือศาลรัฐธรรมนูญแล้วมีอำนาจกว้างขวางขนาดนี้ไหมโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะมาถึงจุดที่เราคิดว่า
ครับ ต้องทบทวน
ไม่น่าจะ เป็นแบบนี้แล้วต้องทบทวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับที่พูดเนี่ยไม่ได้แปลว่าอาจารย์เห็นด้วยกับคลิปเสียงไม่ได้ว่าโอ้โห ชื่นชมว่าทำถูกแล้วมันคนละประเด็นกันถูกต้องนะอาจารย์นะ
ผมไม่เลยผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยแล้วผมคิดว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยทำไม่ถูกต้องนะครับผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยตามมาตรฐาน
โอเค
ไม่เหมาะสมแล้วกันนะครับนะเรียกว่าไม่เหมาะสมนะครับผิดนะครับนะขั้นตอนผมเชื่อว่า ทางการทูตเนี่ยนะครับกระทรวงต่างประเทศเขามีโปรโตคอลอยู่มีแนวปฏิบัติอยู่ในการพูดคุยกับผู้นำใช่ไหมครับแล้วก็มันคงไม่สามารถจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวในการพูดคุยกันได้นะครับแล้วคือแน่นอนมันสร้างความไม่พอใจให้ประชาชนซึ่งเป็นเรื่องเข้าใจได้นะครับผมก็จะว่านายกรัฐมนตรีก็ตระหนักเองนะถึงต้องออกมาขอโทษประชาชนว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมในการใช้คำพูด
อืม ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ยืนยันอย่างนี้ว่าโดยลำพังเพียงแค่คลิปนะครับเพียงแค่คลิปเนี่ย มันยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะบอกว่าบุคคลเนี่ยกระทำความผิดในทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริต มันต้องไปหาหลักฐานอื่นๆมาประกอบอ่ะเพราะนั้นกระบวนการไต่สวนศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะเป็นข้อดีในแง่ที่ว่าก็เปิดโอกาสให้
อืม
นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เอาพยานหลักฐานมาพิสูจน์หรือว่าผู้กล่าวหาได้เอาพยานหลักฐานมาบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการกระทำอย่างอื่นนะ
อืม
ที่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือว่าเขาฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงเพราะกระบวนการไต่สวนเนี่ย
อ่า
มันก็อาจจะเป็นข้อดีกับทุกฝ่ายที่ทำให้ประชาชนได้รับทราบแต่ถามผมเนี่ยผมก็ยังไม่ชอบกระบวนการแบบนี้อยู่ดีคือผมมองว่ากระบวนการเหล่านี้มันควรเกิดในสภามากกว่า
ครับ
นะครับก็คือว่าสภาเนี่ยต้องเป็นเวทีในการซักฟอก นะครับก็คือสสฝ่ายค้านนี่แหละนะครับต้องซักฟอกนายกนะเอาพยานหลักฐานมานายกรัฐมนตรีต้องตอบคำถามและประชาชนเนี่ยก็สามารถได้รับรู้รับทราบนะครับเห็นกันทั่วไปนะว่าตกลงมันมีอะไรใช่ผมยังเชื่อว่าปัญหาแบบนี้มันเป็นปัญหาที่ควรจะนะชี้แจงควรจะนะแถลงกันอะไรต่างๆกันนะในสภามากกว่าในศาล
ชัดๆเลยอืม แก้กันในทางการเมือง
เพราะว่าในศาล ผมมองว่าในศาลเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องอย่างเช่นคอร์รัปชันมันเป็นเรื่องกระทำความผิดอาญาไปศาลอาญาปกติเลยเล่นงานนายกรัฐมนตรีนะครับตามกระบวนการกฎหมายอาญาในศาลยุติธรรมปกติแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันดูเป็นเรื่องการเมืองมาก
ส่วน โอเค ครับ
ถูกไหมครับ นะคุณทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจคุณทำให้ประชาชนสงสัย นะครับเพราะแล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่รับความไว้วางใจจากสภาใช่ไหมครับคุณต้องไปตอบคำถามในสภามากกว่าผมคิดว่ากระบวนการนั้นน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับกับเรื่องแบบนี้
ส่วนกระบวนการที่เกิดการไต่สวนในศาลอาจารย์ก็มองว่าพยานหลักฐานเพียงแค่คลิปชิ้นเดียวยังไม่เพียงพอที่จะให้พ้นจากตำแหน่ง สมมุติว่ามีหลักฐานว่าโอ้เอาหนุนเอานี่ไปแลกให้ผลประโยชน์อะไรกับประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้ถึงจะทำให้มีน้ำหนัก
ใช่ครับ ใช่ อ๋อนั้นไม่มีปัญหาใช่ใช่
มาประกอบกับตัวคลิป
ใช่ใช่ซึ่ง ใช่ครับใช่ครับซึ่งเนี่ยแหละในกระบวนการไต่สวนของศาลเนี่ยก็คงจะมีโอกาสศาลคงมีโอกาสได้พิจารณาพยานหลักฐานเหล่านี้นะครับหรือดีไม่ดีกัมพูชาก็อาจจะ เรียกว่านะลีกหรือก็ เปิดเผยพยานหลักฐานอื่นขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เห็นกันว่าตกลงมันมีพยานหลักฐานอื่นนอกจากคลิปไหมนะครับแต่ถ้าเกิดสุดท้ายจบสิ้นกระบวนการแล้วเนี่ยมันมีแค่คลิป
ครับ
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีน้ำหนักเพียงพอคือไม่มีน้ำหนักเพียงพอนะครับไม่ได้คิดว่าเราไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะเอานายกรัฐมนตรี
พ้นจากตำแหน่ง
พ้นจากตำแหน่ง นะครับคือแต่ว่าแน่นอนนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ต้องถูก ประณามนะฮะต้องถูกตำหนิต้องถูกอะไรอย่างที่คนทำมันอยู่เนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องเข้าใจได้ในทางการเมือง
คือไอ้ความรับผิดชอบทางการเมืองก็ว่ากันไป
ใช่ถูกต้องครับไม่หมายความว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยนะครับจริงๆถ้าถามผมเนี่ยตามมาตรฐานต่างประเทศเนี่ยความรับผิดชอบมันควรจะเป็นยังไงก็ถึงขนาดลาออกไหมลาออกในต่างประเทศก็คงจะลาออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านเราเนี่ยมาตรฐาน
ครับ ลาออกแล้ว
นะฮะหรือว่าทางการเมืองก็เป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ครับ